สวัสดี FC ที่ติดตามรับชม นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนลก็จะนำเหรียญแปลกชนิด 10 บาท มาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน ก่อนที่จะไปติดตามเหรียญแปลกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ให้ทางช่อง มีกำลังใจทำคลิปเหรียญแปลกให้ FC ได้ติดตามรับชมตลอดไป เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญแปลกชนิด 10 บาท ที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แปลกแบบไหนอย่างไร ที่ไหนจุดไหนเป็นจุดแปลกมีราคาหรือไม่ ก็จะให้เพื่อนๆได้ไปติดตามรับชมพร้อมกัน ก็มาดูด้านหลังก่อนนะครับ เริ่มจากตรงกลาง ไส้สีทองเหลือง จะมีรูปวัดอรุณ 10 บาท ตัวหนังสือเขียนว่าประเทศไทย พ.ศ. 2537 ด้านบนจะมีตัวอักษรเบรลไว้สำหรับคนตาบอด คนตาบอดจะสัมผัสตัวอักษรเบรลก็จะรู้เลยว่าเป็นเหรียญชนิดกี่บาท นี่สำหรับตัวอักษรเบรลความหมายของมันนะครับ นี่คือด้านหลัง ด้านขอบฟันเฟืองสลับเรียบนะครับ ขอบฟันเฟืองสลับเรียบก็จะเป็นปกติด้านหน้า ความแปลกจะอยู่ที่ด้านหน้านะครับ ตัวหนังสือนะครับจะเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ไส้สีเหลืองจะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ขอบด้านในขอบตั้งจะเป็นสีทอง นะครับจะเป็นสีทองขอบด้านนอกขอบตั้ง จะเป็นสี เงิน จะเป็นสีขาว นะครับ เหรียญนี้มีความแปลกขอบ ปกติแล้วก็จะมีความแปลก อยู่สองจุด จุดแรกจะมีเนื้อเกินอยู่ที่ เส้นผมต้องขออนุญาตใช้คำพื้นบ้านนะครับ จะมีเนื้อเกินอยู่ ตรงเส้นผม นะครับจุดนี้ตรงปลายปากกา จุดนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่ นะครับ ในส่วนที่สำคัญที่สุด ก็ไปดูจุดที่สำคัญที่สุด สำหรับ เหรียญแปลกเหรียญนี้ปีพ.ศ. 2537 จุดแปลก ที่สุด นะครับ ตรงพอสำเภาคำว่าภูมิ จะมี รูป คล้ายๆรูปสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่ง ไม่ทราบว่า เป็นรูปอะไร นะครับ ขึ้นอยู่ หันหน้าไปทางซ้าย ขึ้นอยู่ที่ตรงพอสำเภา แล้วก็ด้านหน้าของสัตว์ ก็จะมี คล้ายๆกับ เหยื่อ สัตว์กำลังจะกินเหยื่อหรือไม่อย่างไร นะครับเหรียญนี้ก็เคยทำคลิปมาหลายรอบแล้ว ไม่รู้ว่า FC ได้ติดตามหรือเปล่า ที่นำมาทำอีกก็อยากให้ เหรียญแปลกเหรียญนี้ ที่มีรูปสัตว์อยู่ตรงพอสำเภาคำว่าภูมินี้ ให้มันแพร่กระจาย ให้คนรู้เยอะๆว่าเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2537 มีความแปลกหลายรูปแบบ นอกจากด้านหน้าด้านหลังพระบรมรูปเดียวกันแล้ว รูปวัดเดียวกันแล้วทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังแล้วมีความแปลกพระเศียรตรงพระเศียรขวาง แล้วมีความแปลกเนื้อเกิน อยู่ บริเวณขอบ เหรียญ ด้านหน้าด้านหลัง มีเรืออะไรประมาณนี้ แต่ สำหรับเหรียญนี้ ก็ มีความแปลกในลักษณะเป็นรูปสัตว์ อยู่ตรงนี้ นี่ครับในส่วนของราคา มีไหม ราคาก็อาจจะมี ถ้ามีความนิยมมีความชอบโดยเฉพาะนักสะสม แต่ช่องสมาคมชาแนลเคยขายตามปกติก็ขายเหรียญละ30 บาท นะครับ ต่อไปในอนาคต ก็อาจจะไม่แน่ นะครับจาก เหรียญที่ หลายๆคนมองข้าม ก็อาจจะมีราคาหลักพันก็เป็นได้ เพราะว่าความแปลกตรงนี้ มันก็ หาดูได้ยากหาชมได้ยากสำหรับเหรียญมีรูปสัตว์ อยู่ที่ตรงภ.สำเภา นะครับ ก็ฝากนะครับ FC ทุกท่าน รับชมแล้วคอมเมนต์เข้ามา ใครมีใครพบเจอ มาแลกเปลี่ยนความรู้กัน กับทางช่องสมาคมชาแนลของเรา สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ